จังหวัดชัยภูมิ เปิดศูนย์เรียนรู้มันสำปะหลัง แปลงสาธิตเพาะปลูกมันสำปะหลัง และแปลงพืชสมุนไพร มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในชุมชนอย่างยั่งยืน ในวันนี้กลุ่มบริษัท SMS หนึ่งในกลุ่มบริษัทพูลผล ซึ่งก่อตั้งมากกว่า 37 ปี ผู้นำในอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์แป้งมันสำปะหลังดัดแปรที่สำคัญของประเทศไทยและของโลก โดยเป็นผู้ริเริ่มนำแป้งมันสำปะหลังซึ่งเป็นสินค้าสำคัญทางการเกษตรมาดัดแปรโดยใช้เทคโนโลยีอันทันสมัย เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่มันสำปะหลัง เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น อาหาร กระดาษ สิ่งทอ กาว อาคาร และสิ่งก่อสร้าง รวมถึงพลาสติกชีวภาพ โดยมีโรงงานผลิตแป้งมันสำปะหลังดัดแปรอยู่ทั้งหมด 3 แห่ง ที่ปทุมธานี ชัยภูมิ และบุรีรัมย์ ซึ่งมีกำลังการผลิตรวมประมาณ 400,000 ตันต่อปี ส่งผลให้ SMS Group ครองตำแหน่งเป็นผู้ผลิตแป้งมันสำปะหลังดัดแปรของคนไทยรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในขณะนี้ ในฐานะผู้นำในอุตสาหกรรม และการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและชุมชน นอกเหนือจากความโดดเด่นในเรื่องของเทคโนโลยี และความพร้อมของระบบงานวิจัยและพัฒนาแล้ว สิ่งที่ SMS Group ให้ความสำคัญอย่างยิ่งก็คือ การดำเนินการเพื่อสร้างความยั่งยืน ทั้งภายในองค์กรและส่วนรวม โดยคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนแวดล้อม ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติที่บริษัทยึดมั่นมาโดยตลอด หนึ่งในโครงการที่ถือเป็นการตอบโจทย์ในเป้าหมายดังกล่าวคือ การทำ MOU ความร่วมมือโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา โรงเรียนมันสำปะหลังจังหวัดชัยภูมิแห่งแรกของไทย ซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคม 2563 ย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีที่แล้ว โดยบริษัทได้เลือกโรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวง ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านหนองแวง ศรีพัฒนา ตำบลบ้านเพชร อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ ใกล้กับที่ตั้งโรงงานของบริษัทเป็นโรงเรียนนำร่อง ความคืบหน้าล่าสุด มูลนิธิทองพูน หวังหลี และโรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวง ได้จัดพิธีลงนามส่งมอบศูนย์เรียนรู้มันสำปะหลัง แปลงสาธิตเพาะปลูกมันสำปะหลังและแปลงพืชสมุนไพร พร้อมกับทำการเปิดศูนย์เรียนรู้อย่างเป็นทางการ ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2565 นายอภิชาติ หวังหลี กรรมการและผู้จัดการมูลนิธิทองพูนหวังหลีได้เปิดเผยว่า จุดเริ่มต้นของแนวคิดโรงเรียนมันสำปะหลัง เกิดจากนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ที่ออกเยี่ยมโรงงานของ SMS เมื่อปี 2562 และได้ให้คำแนะนำในการทำกิจกรรมเพื่อสังคม ที่ให้เน้นเด็กนักเรียนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนามากกว่านั้น โครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา โรงเรียนมันสำปะหลังยังสอดคล้องกับบริบททางเศรษฐกิจ สังคมและอาชีพของคนในท้องถิ่น เนื่องจากจังหวัดชัยภูมิมีรายได้หลักคือปลูกมันสำปะหลัง ซึ่งจะช่วยสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนในชุมชนได้อย่างยั่งยืน โดยองค์ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับมันสำปะหลังจะถูกพัฒนาและเริ่มต้นจากที่นี่ ซึ่งมิได้จำกัดเฉพาะการเรียนรู้เรื่องการปลูกผลิตมันสำปะหลังเท่านั้น แต่รวมถึงการแปรรูป การนำผลิตภัณฑ์แป้งมันสำปะหลังพัฒนาไปสู่เมนูต่างๆ โดยดำเนินงานร่วมกับโรงเรียน เชื่อมโยงกระบวนการพัฒนาเด็กและเยาวชน ผ่านนักเรียนหรือลูกหลานคนในชุมชน ซึ่งจะทำให้เกิดการพัฒนาชุมชนและสังคมยั่งยืนค่ะ ดร.วีรวัฒน์ เลิศวนวัฒนา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท SMS ได้กล่าวว่า โครงการนี้มีความสอดคล้องกับกลยุทธ์ด้าน CSR ของบริษัทที่มุ่งสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนรอบๆโรงงาน เพื่อก้าวไปสู่วิสัยทัศน์ SMS Group จะนำในทางด้านวัฒนธรรม การดัดแปรแป้งมันสำปะหลัง และเป็นพันธมิตรร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคม ชุมชน โดยเฉพาะด้านการศึกษา เราเล็งเห็นถึงความสำคัญของการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและชุมชน และพร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ด้วยความเชื่อว่าการก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน จะเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ขับเคลื่อนองค์กร และเสริมศักยภาพให้กับอุตสาหกรรมอาหารของประเทศไทยได้อย่างมั่นคงค่ะ ทางด้านนายสมศักดิ์แก้วเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านหนองแวง ได้กล่าวว่า โครงการนี้เป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างบริษัทสยามควอลิตี้สตาร์ทจำกัด และมูลนิธิทองพูนหวังหลี ซึ่งเป็นภาคเอกชนที่ให้การสนับสนุน โดยนำมันสำปะหลังที่เป็นองค์ประกอบอาหารทั้งคาวและหวานมาสร้างทักษะอาชีพในมิติต่างๆให้กับเด็กและคนในชุมชน โดยมีภาครัฐ หน่วยงานท้องถิ่นต่างๆในจังหวัดชัยภูมิ ร่วมผลักดันอย่างเต็มที่ เพื่อสร้างทักษะความรู้ความเข้าใจในด้านวิชาชีพที่เกี่ยวกับมันสำปะหลังให้กับเด็กๆ สามารถนำต้นทุนมาพัฒนาสร้างงาน สร้างอาชีพให้ตนเองได้ในอนาคต ซึ่งจะทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนในชุมชนได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว News24 วรากร วงศ์นรา ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน